สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินของสูงค่ะพี่น้อง ดอกผักขี้เหล็กค่ะ ว่าสิมาต่อยดอกผักขี้เหล็กไปซุปค่ะพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ค่ะ หน้านี้ดอกผักขี้เหล็กกำลังออกเนาะค่ะพี่น้อง กำลังออกหลายค่ะ ใบมันก็เอามาแกง ดอกมันก็เอามาต้มซุปเนาะค่ะพี่น้อง กำลังออกหลายค่ะพี่น้องเอ้ย อยู่สูง ต่อยยากพี่น้อง มันอยู่สูง ได้หลายไป หลายหลายค่ะ ดอกผักขี้เหล็กอยู่สูง พี่น้องก็เบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ค่ะ แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง เอามาซุป เฮาก็สิเอาดอกอ่อนๆ สิพี่น้องนี่ เด็ดเอาดอกอ่อนๆ สิไปต้มให้มันจืดค่ะ พี่น้อง ได้หลายแล้วค่ะพี่น้อง เอาเลือก ยังเฮาไปเลือกเอาเนาะค่ะ เอาเลือกเด็ดออกอ่อนๆ สิค่ะ เลือกเอาดอกอ่อนๆ สิค่ะพี่น้องไปซุป พอแล้วค่ะพี่น้อง กลับบ้านค่ะพี่น้อง วันนี้ได้พอซุปแล้วค่ะ
ฮ้อนค่ะ ฮ้อน
<laughs> จั่งไปกินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง มากินซุปดอกผักขี้เหล็กนำกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนเด้อค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดแนวกินสู่กินคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาซุปดอกผักขี้เหล็กสู่กินค่ะพี่น้อง ดอกผักขี้เหล็กที่เฮาไปต่อยมาเนาะค่ะ ที่เฮาเอามาต้มค่ะพี่น้อง ดอกผักขี้เหล็กต้มแล้วค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ป่น เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง รับรองความแซ่บ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง เมนูระบาย มันจะเป็นยาระบายอ่อนๆเนาะค่ะพี่น้อง ดอกผักขี้เหล็ก มาเฮ็ดนำกันค่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันค่ะว่ามีอีหยังแน่เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ว่าเครื่องเฮามีหยังเนาะค่ะ นี่ค่ะพระเอก ก็คือดอกผักขี้เหล็กค่ะพี่น้อง ดอกผักขี้เหล็กนี้เฮาจะมาต้มแล้วเนาะค่ะ ต้มให้มันบ่ขมเนาะค่ะพี่น้อง หรือขมนิดๆก็พี่น้องก็แซ่บ แล้วแต่คนมักเนาะค่ะ ความขม แล้วก็จะมีป่นค่ะพี่น้อง อันนี้ป่น ป่นปลาค่ะพี่น้อง ป่นปลาไว้แต่ใส่นำค่ะ อันนี้จะเป็นป่นปลานิลเนาะค่ะ แล้วก็จะมีงาค่ะพี่น้อง ใส่งานำจ้า ผักเฮาก็มีค่ะพี่น้อง มีต้นหอม มีผักแพว มีผักชีหอม มีผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะ ถ้ามีหัวหอยก็เอาหัวหอยใส่นำก็แซ่บค่ะพี่น้อง แต่นี่หัวหอยบ่มีเนาะค่ะ เครื่องเฮาก็มีส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดนำกันบัดนี้ มากินซุปดอกผักขี้เหล็กแซ่บๆค่ะพี่น้อง เคยกินบ่น้อ มากินนำกันเด้อบัดนี้เด้อ สิเฮ็ดสู่กินค่ะ อันดับแรกเราก็ใส่ดอกผักขี้เหล็กลงไปตำเลยค่ะ ลงไปตำให้มันละเอียดเนาะค่ะ จากนั้นเราก็ตำค่ะ ตำจนมันละเอียดค่ะพี่น้อง พอตำเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เราก็ใส่ป่นลงไปค่ะ ปรุงเครื่องเลยเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง ใส่ไปจักหน่อย ใส่พริกค่ะ ความเผ็ดตามชอบเนาะค่ะ เข้ากันค่ะพี่น้อง บัดนี้ตำมันเข้ากันค่ะ เครื่องปรุงเขาก็จะมีป่น ใส่งาค่ะพี่น้อง ใส่งา ใส่พริก ตำเข้ากันค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งค่ะ นัวคักค่ะพี่น้อง หอมงา นัวคัก นัวคัก ผงชูรสแล้วแต่คนใส่บ่ใส่เนาะค่ะ เพราะว่าป่นนะเขาปรุงเครื่องมาแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ผักค่ะพี่น้อง ใส่ผักแพว ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำมันเข้ากันค่ะ มีหัวหอยใส่แซ่บเด้อค่ะ เสียดายบ่มีหอย หอยหายาก ตลาดก็บ่มีขายนี่ค่ะพี่น้อง หอยหายาก พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ซุปดอกผักขี้เหล็กค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง มาคุยนำกันเด้อค่ะ วันนี้ อาหารแลงค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยเนาะค่ะ ตักใส่จานเลย มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันค่ะ ซุปดอกผักขี้เหล็กค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง หอมหอมค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แกงเห็ดเผิ้งขม ผักเต็มถาดเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ป่นปลาเนาะค่ะ ผักกระโดนค่ะ อันนี้ มากินนำกันเด้อพี่น้อง น่ากินบักหลายเลยค่ะ มากินนำกันเด้อบัดนี้ ได้เวลากินแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะ มาค่ะ มาคุยซุปดอกผักขี้เหล็กนำกันค่ะพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ มาค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้กินกันสองคนค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกันค่ะพี่น้อง กินข้าวเจ้าคือเก่าค่ะพี่น้อง กินข้าวเหนียวบ่ทันได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามนะคะพี่น้อง มีแต่แนวกินแซ่บๆค่ะ มื้อนี้อาหารอีสานทั้งนั้นเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง มากินนำกัน ขออนุญาตนั่งขัดสมาธิเด้อพี่น้อง นั่งนั่นบ่ถนัด เจ็บท้อง เจ็บแผล พี่น้องเคยกินบ่ค่ะพี่น้อง ซุปดอกผักขี้เหล็ก บ่เคยกินมากินนำกันเด้อ มาซิมนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆ มันหอมงาพี่น้อง แซ่บๆ มันๆ
ไข่
แล้วผักกระโดน น้ำบักเขือ ป่นปลานิล มาจากไส้สุก ข้าวเหนียวคุยก็สิเข้ากันคักค่ะ ผักกระโดนกับมันๆ ค่ะ แกงเห็ดเผิ้งขม มาซดนำกันค่ะ นี่แนวขมๆ เลย
ดอกเห็ดคือบ่ขม น้ำมันขม
ตอนไปกินน้ำอีกแล้ว
กินเกลือก่อน
กินของหวาน มันกับลาบมันแซ่บๆ เนี่ย กระโดนเนี่ย ลาบปลา เหลืองลาบ
เอาปลาดุกบ่ เนาะ อิ่มยัง
นี่ สดๆ แซ่บบ่
สุดยอด
คือจะว่าหลาย
อยู่ตรงนี้
มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกัน อาหารอีสานพี่น้อง อาหารบ้านๆ
เฮ็ดมันแซ่บอะ
หาได้ตามธรรมชาติค่ะพี่น้อง บ่ต้องซื้อ มันบ่ขมดีค่ะพี่น้อง มันแซ่บ มันมันๆ นัวๆ
ขมก็เป็นเหม็นเนาะ เมื่อยเหม็นฮ้อน แซ่บ
มันมันงา หอม ป่นปลานิลใส่
ได้สวัสดีตัว เอ้ย ลืมสวัสดีก่อน
เอามาข้าวเจ้าเอาวะ
สวัสดีค่ะมากินข้าวนำกันเด้อป่นปลาซุปผักขี้เหล็กแกงเห็ด <coughs> บ่สำบายกินข้าวก็บ่ค่อยแซ่บดอก หาหมอหลอดลมอักเสบ
เผ็ดควัน
ว่ามันแพ้ควัน กูไปกวนนั่นมันเป็นมาดิ
ให้มันเรียกกับควันคือเก่าล่ะ
มัน ปวดลงมามัน นั่งเบิดมือเมื่อยท้องเหมือนมุดรุ่นมาแหกคอเลย
มันหลายขี้เนาะ จะมันยังไปยัง
นี่เดี๋ยวที่มึงเอาผ้าไปถูพร้อมนี่
ตรงจากข้าง
ถูออกกับขี้อีเกีย
เด้อพี่น้องมากินนำกันค่ะ
กินนำกันนี่มา
กินนำกันหลายๆคนนี่พี่น้องยังแซ่บ อาหารบ้านๆอีสานเนาะค่ะพี่น้อง
กินได้หรือบ่เลยเครื่องท้องอยู่ค่ะ ครับมันก็กินบ่เนาะ
บ่เกิน
น้ำใหม่เนาะโอ้จะมันอยาก
น้องซุปหน่อไม้กิน
อยาก
ยำกรุบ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 โอ้ยแซ่บ
บ่ได้
เอ๊ะมันสั่นไป นี่ค่ะ
กินหลายๆน้ำตาลรสดีขมๆนี่เจ้า นี่
นี่ค่ะมันจะลดน้ำตาลเรา มันจะลด
กลางก็บ่กินดอก120 121ไป22ไปน่ะ
แซ่บพี่น้อง
ถ้ายัง
น้ำก็บ่อยาก
บ่สมนะ
กินไส้กรอก
โอ้ใส่กรอกกันยังไม่ได้บ่
มีดปาดปาดปาดกันแล้ว มันก็แซ่บอยู่ปลายทิ้งหนูดิเนี่ย
ฮะ
ปลายทิ้งหนูดิเนี่ย
ไป
มันก็กิน
กินให้กลม
มันก็ต้มเผาก็บ่กิน
กินให้กลมกินแล้วต้องกินของหวานตาม ต้องไปกินน้ำได้
นอน
ขมแห้ง
แค่เขียวก่อน
กินของหวานมาค่อย
บักนาว
ต้องหาบัวมันก็บ่จมแม่ มันบ่จมน้ำสิแม่
จักแล้ว
จักเลยเด้อบัดนี้ฮู้จักสดน้ำ
ฮะแม่
นะ
มันบ่จมน้ำสิ
มันจมบ่เดี๋ยวนี้
บ่
แล้ว
มันคือลอย
เขาเฮ็ดจังได๋หยังคือจม
มันก็ต้องจมตัวแล้ว
เอามันว่าท่านโดนว่าท่านจมติ
โอ้ แซ่บคักค่ะพี่น้อง ข้าวหมดถ้วยแล้วค่ะพี่น้อง ว่าสิตักอีกก็ย้านแน่นท้อง <laughs> เซาก่อน <laughs> ระบบย่อยบ่ทันดี <laughs> ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วง่ายค่ะ บ่อิ่มง่าย
บ่ต้องเอาไปนะ บ่ต้องเอาไปนะ